สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ คือได้ชุดข้อเขียนมาชุดหนึ่ง อ่านแล้วแบบโหต้องวางทุกอย่างลงแล้วคิดตามเลยอะ
ครับ เรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขความพอใจในชีวิตนี่แหละค่ะ ซึ่งเออมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนจะคุยกันบ่อยนะ แต่พอมาเจอแง่มุมนี้แล้วมันมันกระตุกความคิดเราเหมือนกัน
ผมรู้สึกเหมือนกันนะ เหมือนเป็นเรื่องเก่าที่เอามาเล่าในมุมใหม่ที่มันคมขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะประโยคที่มันติดอยู่ในหัวเลยนะ คือเขาบอกว่าชีวิตที่คุณบ่นว่าแย่ คือความฝันของคนที่ไม่มี
โอ้
คำนี้มันแรงเหมือนกันนะคะ มันทำให้ต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเลยว่าเอ่อที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยโอเคเนี่ย จริง ๆ แล้วเรากำลังมองข้ามอะไรไปหรือเปล่า ทำไมเราถึงรู้สึกขาด ทั้งๆที่อาจจะมีบางอย่างที่คนอื่นอยากมีแทบตาย วันนี้เรามาลองคุยประเด็นนี้กันดูค่ะ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันท้าทายความคิดพื้นฐานของเราเลยนะ ที่ว่าความสุขคือการได้ของใหม่ ๆ มา แต่ข้อมูลชุดนี้กลับบอกว่า หรือจริง ๆ แล้วปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่การขาดความสุข
แต่อยู่ที่
แต่อยู่ที่การขาดความพอใจ ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลย
งั้นมาเริ่มตรงนี้เลยค่ะ ในบทความเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เรื่องตลกร้ายของชีวิตประจำวัน คือพออ่านแล้วก็ขำไม่ออกนะ แต่ว่ามันจริงมาก
ครับ ยังไงครับ
เขาบอกว่าคนที่มีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย กลับบ่นว่าอึดอัดอยากหนีไปให้ไกลๆ
อือหือ
หรือคนที่มีพ่อแม่คอยเป็นห่วง คอยถามไถ่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครรักไม่มีใครเข้าใจเลย
โห ภาพชัดมากเลยครับ เหมือนเคยเห็นหรือเคยเป็นเองมาเกือบทุกข้อเลย
ใช่ไหมล่ะคะ ที่เจอบ่อยสุดๆ ก็น่าจะอันนี้ มีของกินเต็มตู้เย็น แต่พอเปิดมาก็ถอนหายใจ เบื่อไม่รู้จะกินอะไรดี
อันนี้ประจำเลยครับ
มันเลยน่าคิดนะคะว่าไอ้ความรู้สึกไม่พอเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ ทั้งๆที่ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ ๆ นะ เราก็มีครบทุกอย่างที่เป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วแท้
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลย ในบทความเขาชี้ไปที่ประโยคที่ว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะเราไม่มี แต่เราทุกข์เพราะเราไม่พอต่างหาก
ๆ อืม ไม่พอ
ใช่ครับ มันคือสภาวะของความคุ้นชิน หรือถ้าจะให้พูดตรงๆ ก็คือความชินชา ที่มันทำให้เรามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่เรามีไป จนมันกลายเป็นเรื่องปกติ
แล้วพอเป็นเรื่องปกติ
เราก็เริ่มมองหาสิ่งที่มันเหนือกว่า หรือสิ่งที่เรายังไม่มีแทน
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนตอนซื้อโทรศัพท์มาใหม่ ๆ อาทิตย์แรกนี่แบบ โอ้โห เช็ดแล้วเช็ดอีก วางยังต้องหาผ้ามารอง
ครับครับ
ผ่านไป สาม เดือน วางคว่ำหน้าจอลงบนโต๊ะแบบไม่คิดอะไรแล้ว
นั่นแหละครับ ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลย มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการปรับตัวต่อความสุข หรือ hedonic adaptation มันคือปุ่ม reset ของสมองเรานั่นแหละครับ ความสุขจากสิ่งใหม่ๆ เนี่ย โดยธรรมชาติมันถูกออกแบบมาให้เป็นเรื่องชั่วคราว
เหมือนสมองจงใจให้เราชินชากับความสุขเหรอคะ เพื่ออะไรกัน
ถ้ามองในเชิงวิวัฒนาการมันก็มีเหตุผลนะ การที่เราไม่ยึดติดกับความสุขเดิมๆ มันผลักดันให้เราออกไปแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดีขึ้น ที่อยู่ที่ปลอดภัยขึ้น
อ๋อ เป็นแรงขับเคลื่อนให้อยู่รอด
ถูกต้องครับ แต่ในโลกยุคใหม่ที่ปัจจัยพื้นฐานส่วนใหญ่ถูกตอบสนองไปหมดแล้ว กลไกนี้มันกลับย้อนมาทำลายเรา มันทำให้สิ่งดีๆ ที่เราเคยไขว่คว้ามากลายเป็นของธรรมดา เป็นของตายในสายตาเราไป
พอเข้าใจแบบนี้แล้วมันน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนเราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่สิ้นสุด วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเส้นชัยสักที
ใช่เลยครับ ทีนี้ในเนื้อหาชุดนี้มีส่วนหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่ามันทรงพลังมาก เป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เรากระโดดลงจากลู่วิ่งนั้นได้เลย
คือการใช้การเปรียบเทียบเพื่อเปลี่ยนมุมมองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาไม่ได้แค่บอกให้เราสำนึกบุญคุณนะ แต่เขาฉายภาพให้เห็นชัดๆเลย เขาบอกว่า บ้านที่คุณเบื่อที่รู้สึกอึดอัดเนี่ย
อืม มันคือวิมานในฝันของคนไร้บ้านที่นอนหนาวอยู่ตามป้ายรถเมล์
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็จุกแล้วครับ
ยังไม่หมดนะคะ เขาบอกอีกว่า เสียงบ่นของพ่อแม่ที่คุณรำคาญ มันคือเสียงที่เด็กกำพร้าอยากได้ยินที่สุดสักครั้งในชีวิต
จริง
และสุดท้ายข้าวแกงที่คุณบ่นว่าไม่อร่อย มันอาจจะเป็นมื้อปาฏิหาริย์ของคนที่ต้องคุ้ยขยะกิน
โอ้โห
คือพออ่านเรียงกันแบบนี้มันเหมือนมีคนมาเขย่าตัวเราแรงๆให้ตื่นเลยค่ะ
จริงครับ มันคือเทคนิคการเปลี่ยนมุมมอง หรือที่เรียกว่า perspective shift ที่ทรงพลังมากนะ แทนที่จะปล่อยให้ใจเราลอยขึ้นไปเปรียบเทียบกับคนข้างบน อย่างที่โซเชียลมีเดียชอบป้อนให้เราดูทุกวัน
อืม อืม
บทความนี้ชวนให้เราลองปรับโฟกัสมามองคนข้างล่าง หรือคนที่ลำบากกว่าเราบ้าง ซึ่งมันเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่เรียบง่ายแต่ได้ผลมาก ในการสร้างความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude
แต่การมองแบบนี้มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดกับตัวเองเหรอคะ แบบ เราไม่ควรบ่นเรื่องของเราเพราะมีคนอื่นแย่กว่างั้นหรอ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และผู้เขียนก็เหมือนจะรู้ทัน เลยย้ำไว้ชัดเจนว่า การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เรารู้สึกผิดนะ แต่เพื่อให้เกิดความรู้สึกขอบคุณ
มันต่างกันยังไงอะคะ ความรู้สึกผิดกับความรู้สึกขอบคุณ
ความรู้สึกผิดมันทำให้เราจมลงครับ แต่ความรู้สึกขอบคุณมันดึงเราขึ้นมา มันทำให้เราตระหนักว่าปัญหาที่เราเจออยู่จริง ๆ แล้วมันตั้งอยู่บนฐานของความโชคดีขนาดไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับปัญหาที่ว่า เที่ยงนี้กินอะไรดี
ครับ
มันเป็นปัญหาของคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะไปหมด แต่สำหรับบางคน ปัญหาของเขาคือ เที่ยงนี้จะมีอะไรกินไหม ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลย
ถูกต้อง การเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียว มันเปลี่ยนสถานะเราจากผู้ขาดแคลน ให้กลายเป็นผู้มีได้ในทันทีเลยครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือใช้ความพอใจเป็นฐานที่มั่นคง เพื่อที่จะก้าวต่อไป ไม่ใช่เป็นกรงขังให้เราอยู่กับที่
ใช่เลยครับ
ซึ่งพอเราคุยกันเรื่องความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกว่าตัวเองมีพอแล้วเนี่ย มันก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปในบทความได้พอดีเลย คือการตั้งคำถามกับคำว่ารวย
อ่า ใช่ เรื่องนี้เป็นการตีความที่ลึกซึ้งมาก
ชอบประโยคนี้มากเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณยังมีที่ซุกหัวนอน มีคนให้โทรหา และมีข้าวกินจนอิ่ม คุณคือเศรษฐีแล้วนะครับ
อืม
ประโยคนี้มันท้าทายภาพเศรษฐีในหัวเราที่มีแต่รถสปอร์ตบ้านหลังใหญ่ไปเลยนะ มันทำให้ต้องมานั่งคิดใหม่เลยว่า จริง ๆ แล้วความมั่งคั่งที่เราตามหากันอยู่มันคืออะไรกันแน่
สิ่งที่นิยามนี้ทำคือการดึงความหมายของความมั่งคั่งกลับมาสู่รากฐานความต้องการของมนุษย์ตามหลักจิตวิทยาเลยนะครับ ถ้าให้เทียบกับพีระมิดของมาสโล
อ๋อ เหมือนเลยค่ะ
ใช่ครับ ที่ซุกหัวนอนก็คือความปลอดภัย มีข้าวกินจนอิ่มคือปัจจัย สี่ พื้นฐาน และที่สำคัญมากๆเลยคือ มีคนให้โทรหา
อันนี้สำคัญยังไงคะ
อันเนี้ยคือความต้องการความรักและการเป็นส่วนหนึ่ง love and belonging ซึ่งเป็นความต้องการในระดับที่สูงขึ้นไปอีก มันคือการบอกว่าถ้าคุณมี สาม อย่างนี้ครบ คุณก็ได้เติมเต็มความต้องการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ไปแล้ว
นี่คือสมบัติที่แท้จริงที่บางทีเงินมหาศาลก็ซื้อไม่ได้
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายมีคนให้โทรหา ในยุคที่คนเหงากันมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่มีผู้คนรายล้อมเต็มไปหมด การมีสายสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ย อาจจะเป็นของหายากยิ่งกว่าเงินทองเสียอีก
จริงด้วยค่ะ มันเชื่อมกับอีกประโยคในบทความที่เตือนว่า อย่ารอให้เสียไปก่อนถึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นมีค่า เพราะของสามอย่างเนี้ย มันเป็นสิ่งที่หลายคนมีอยู่แล้วจนชิน และอาจจะมองข้ามมันไป
ใช่เลย เรามักจะให้ค่ากับสิ่งที่จับต้องได้ วัดเป็นตัวเลขได้ง่าย ๆ มากกว่าสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่างความสัมพันธ์ หรือความมั่นคงทางใจ แต่ลองนึกภาพวันที่เราไม่มีใครให้โทรหาเลยสักคนดูสิครับ
คงจะแย่มากๆ
วันนั้นเราอาจจะยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้ได้ความรู้สึกนั้นกลับคืนมาได้ก็ได้ แนวคิดนี้กำลังชวนให้เราหันมาลงทุนกับความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเหล่านี้ ก่อนที่เราจะสูญเสียมันไป
ฟังแล้วเหมือนกับว่า พวกเราหลายคนอาจจะเป็นเศรษฐีกันอยู่แล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ แค่เราอาจจะใช้ไม้บรรทัดผิดอันในการวัดความสำเร็จของตัวเองมาตลอด
อาจจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ
และทั้งหมดที่เราคุยกันมามันก็เหมือนจะถูกสรุปรวบยอดไว้ในประโยคสุดท้ายของบทความที่คิดว่ามันคมคายและเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ประโยคไหนครับ
ที่เขาบอกว่าความสุขได้ไม่เกิดจากการมีทุกอย่างที่อยากได้ แต่เกิดจากการพอใจในทุกอย่างที่มี
อืม
คิดว่านี่คือบทสรุปสุดท้ายเลยนะ มันคือการเดินทางที่เหมือนจะพาเราไปมองโลกภายนอก ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่สุดท้ายมันกลับดึงเรากลับมาที่จุดเริ่มต้น คือการสำรวจและยอมรับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ และถ้าเราดูจากแฮชแท็กที่แนบมา อย่างแฮชแท็กเตือนสติ หรือแฮชแท็กบทเรียนชีวิต จะเห็นว่าผู้เขียนตั้งใจส่งสารนี้มาเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้กับคนในยุคนี้โดยเฉพาะเลย
ทำไมถึงต้องเน้นว่าเป็นยุคนี้ล่ะคะ
เพราะเราอยู่ในยุคที่ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความไม่พอใจตลอดเวลาไงครับ โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย
อ๋อ
ให้เราไม่หยุด เราเห็นชีวิตของคนที่ดูสมบูรณ์แบบกว่าเราทุกวัน เห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นคนอื่นซื้อของใหม่ๆ ความรู้สึกว่าเรายังขาด เรายังไม่ดีพอ มันถูกปลุกเร้าได้ง่ายกว่ายุคไหนๆเลย
จริงค่ะ แค่ไถฟีดไม่กี่นาทีความรู้สึกพอใจในชีวิตตัวเองก็ลดลงฮวบฮาบแล้ว
ใช่เลยครับ ดังนั้นแนวคิดที่บอกให้พอใจในสิ่งที่มี แม้จะฟังดูเป็นคำสอนเก่าๆ ง่ายๆ นะ แต่การนำมาปฏิบัติจริงในสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยมันท้าทายมาก มันกลายเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างจริงจังเลย
ต้องฝึกฝนเลยเหรอคะ
ครับ การดึงสติกลับมาอยู่กับความเป็นจริงของเรา การฝึกขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันอาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในการเอาตัวรอดทางความรู้สึกในโลกยุคใหม่นี้เลยก็ได้ครับ
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ เรามาลองทบทวนภาพรวมที่เราคุยกันมาอีกทีดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้มหาศาล และสุดท้ายคือการกลับมานิยามความรวยกันใหม่ ว่ามันอาจจะอยู่ที่การมีปัจจัยพื้นฐานและความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งหลายคนอาจจะมีมันอยู่แล้ว
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนมากครับ
เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกมุมมองที่น่าสนใจจากชุดข้อเขียนที่เราได้รับมา
เดี๋ยวครับ ก่อนจะไป ผมมีเรื่องหนึ่งที่ยังค้างคาใจอยู่ หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด อยากจะทิ้งไว้เป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อ
โอ้ได้เลยค่ะว่ามาเลย
คือเนื้อหาทั้งหมดวันนี้มันกระตุ้นให้เรามองต่ำลงเพื่อให้รู้สึกขอบคุณและมีความสุขกับปัจจุบัน ซึ่งมันจำเป็นและดีมากๆนะครับ
ค่ะ
แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง การมองสูงขึ้นเพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง สร้างอนาคตที่ดีกว่า มันก็สำคัญไม่แพ้กัน คำถามที่ผมยังคิดไม่ตกก็คือ
คืออะไรคะ
เราจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้อย่างไร จุดไหนที่ความพอใจในสิ่งที่มีจะไม่กลายเป็นความเฉื่อยชา และจุดไหนที่ความทะเยอทะยานอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จะไม่กลายเป็นความโลภที่ไม่สิ้นสุดที่นำมาซึ่งความทุกข์ เส้นแบ่งบางๆระหว่างสองสิ่งนี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ลึกและท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ เหมือนการเป็นบ้านชิ้นใหญ่ให้เราทุกคนต้องกลับไปหาคำตอบในชีวิตของตัวเองเลย ขอบคุณสำหรับคำถามทิ้งท้ายที่ยอดเยี่ยมนี้ค่ะ